พื้นที่ริมถนนอุตรกิจตรงข้ามศาลากลางจังหวัดกระบี่เตรียมใช้เป็นสถานที่จัดการชุมนุมของกลุ่มผู้เรียกร้องที่ดินทำกินภาคใต้หลังจากที่ขออนุญาตใช้พื้นที่ต่อสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่แล้วนะครับ นายชูวงศ์มณีกุลที่ปรึกษาด้านกฎหมายกลุ่มผู้เรียกร้องที่ดินทำกินจังหวัดกระบี่ก็บอกว่าจะปักหลักกางเต็นท์ชุมนุมยืดเยื้อเพื่อทวงถามความคืบหน้าการดำเนินการกับพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันที่หมดอายุสัมปทานรวม 14 แปลงเนื้อที่กว่า 72,000 ไร่ หลังกลุ่มผู้เรียกร้องที่ดินทำกินออกมาเรียกร้องให้นำที่ดินหมดอายุสัมปทานมาจัดสรรให้กับคนจนตามมติครม.ปี 2546 นะครับแต่ที่ผ่านมากว่า 20 ปีผ่านมาหลายรัฐบาลการดำเนินการกลับไม่คืบหน้านะครับพบว่าพื้นที่หมดอายุสัมปทานบางแปลงถูกขายให้กับกลุ่มทุนชาวบ้านรายใหม่เข้ามาทำประโยชน์โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียกรับผลประโยชน์และตลอดการต่อสู้เคลื่อนไหวแกนนำถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วกว่า 10 คนและมีผู้บาดเจ็บอีกมากนะครับแต่ว่านายทุนและข้าราชการบางคนก็พบว่ายังมีการเข้าแสวงหาผลประโยชน์อยู่ จึงมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าแม้ครม.จะมีมติให้จัดสรรที่ดินให้กับผู้มีรายได้น้อยมานานแล้ว แต่ทางจังหวัดเองไม่เคยดำเนินการอย่างจริงจังสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจต่อการแก้ปัญหาครับ
อ๋อดิดเหรอ ดิดไม่ได้มาวันนี้ครับ